วันนี้ครับ เยาวราชวันฝนตกเรามาครับ <laughs> จะบอกว่าหาของกินเจอหรือยังครับ
ยังค่ะตอนนี้หาตู้กดตังค์
หัวตัวตัง เจอแล้วตัวเอทีเอ็มไม่ตามหา
ตังก่อนค่ะ แล้วเราจะไปช็อปกัน
อันนี้ไว้สำหรับกินอะไรนะครับ
หูจะถาม
น้ำแดงเซเว่นใช่ไหม
น้ำแดงเซเว่นค่ะ เราก็มีงบนะคะสี่พันวันนี้
เราจะใช้ให้หมดในวันนี้ใช่ไหมครับสี่พัน
สี่พันนี่ใช้พันเดียวแล้วเหลือสามพันใช้สิ้นเดือนค่ะ
ไกด์เรานำเลยครับไกด์ครับ
อันนี้อันนี้ไก่ไก่ ไก่อันนี้ไก่
นะคะ
นี่ยังมีอีก
นี่ชื่อร้านนะครับ
ห้างทองจิ้นห้วยเฮก
โอเค เจโบหอย หอยเจโบ
หอยจ้อ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่เจโบเลยนะ เออ
ไม่ทันเลยนะ
ไม่ทันเลยนะ
อันนี้ขอตั้งชื่อร้านให้เป็นร้านโคตรหมึก
นะคนหมึกเยี่ยหมึก
แต่ว่ามันออกสื่อไม่ได้นะคะ
ออกสื่อได้ครับเราไม่มีสปอนเซอร์ครับ เราไม่มีเซนเซอร์ครับ ทางนี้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  เดี๋ยวเบรกดีตกใจหมด เออ
อ่ะทอมยกมือให้ทอมมันยกอ่ะยกมือ อีกรอบอีกรอบ อุ้ยตลกอ่ะยังมี ทำไม
ทำไมเขาอ้วนจังวะ
ไปอยู่ไหนมาวะ
อยู่ข้างหลังก็ได้น่ะ
ถูกอยู่ก็เชื่อแล้วครับมันมาเยาวราช
เดี๋ยวแป๊บนึงฟังเพลงก่อน
ตอนนี้เสย ทำไมตอนอยู่ฝั่งโน้นเห็นกระเพาะปลากลับมาไม่เจอเลย
เออ แอบอยู่แหละ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ตอนนี้เราเจอร้านของหวาน
หันมาใกล้ตกใจหมด เต็มจอจ้ะ
ทำไมเองไม่เดินนำวะ
อ๋อเหรอ เดินนำก็จะโล่งไปไง
ดอกจำปีครับ
มาแล้ว
อันนี้คือกระเพาะปลาน้ำแดง
ไม่เห็นแดงเลยอ่ะ
เดี๋ยวต้องซื้อน้ำแดงเซเว่นก่อน
ไหนลองชิมนี่เป็นไงบ้าง
อันนี้อะไรวะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือเห็ด เห็ดเปล่าฮือ อันนี้คือกระเพาะปลา
ทองก็ผัดมา
เราจะมารีวิวนะคะ อันนี้คือผักซี่
รู้แล้ว
อ๋อรู้เหรอ อันนี้คือ คือปลาหรือปูวะ ปูละมั้ง เห็ดเสาคือ
โต
อันนี้เห็ด เห็ดเป่าฮือ เห็ดเป่าฮือ นี่คือเห็ดเป่าฮือ
นี่ครับของเราเองครับ พี่สั่งอะไรไปวะ
อะไรเนี่ยเดี๋ยวมีฮ่องกงน้ำแดง
เออนั่นแหละใช่
ดีนะจำได้
สั่งอะไรไปกูจำไม่ได้ นี่ก่อน เวลาผ่านไปแวบเดียวครับ เฮ้ย เจโบ
ไม่เหลือ
กระเพาะปลาไปไหนอะ
ไม่มีแล้ว กระเพาะปลาอยู่ในกระเพาะฉัน
อยู่ในน้ำกองแกงครับ ฝนตกอีกแล้ว ข้างไหนอะ
ไปตรงไหนไปตรงโน้นหรือไปตรงนี้ ตรงนี้เรายังไม่ได้เดิน
เออ ไป ซื้ออะไรกันอ่ะ
ปั๊มนี่ปั๊มปั๊มเนี่ยกลับบ้าน
อ๋อ
เอาปั๊มเนี้ยค่ะ
ฝั่งเนี้ย
ปั๊มเด็ดเยาวราชต้องต้องพีเลยไหม
ฮะ ต้องเหรอ มันต้องไหมอ่ะ
ก็อร่อยอยู่แต่ว่า
เจโบกินอะไรอ่ะ
เกี๊ยวซ่าเอ้ยเกี๊ยวซ่าค่ะ
โอ้โหเกี๊ยวซ่า
ใส่จานไหมคะ ใส่กล่องดีกว่าค่ะ
พอละ ตั้งเขาเขาไง
ฉันไม่เอา
อ๋อไม่เอา
ก็สองถ้วยซื้อกับโบ
โอเค โอเคตามนั้น
ไม่ใส่ไข่ค่ะ จ้ะ เท่าไหร่คะ
วันนี้เย็นๆ มาเป็นสายใช่ไหม
ไปขึ้นข้างบนป้าบอก
จ้ะ อันนี้คือ
อันนี้คือบัวลอย
ดู
บัวลอย
บอลเราต้องชนไหม
ได
อาชน
อาโจน
โอเค
ตังคอนอยู่กับ